เมื่อไม่นานมานี้คุณผู้ชมคงพอได้ยินข่าวเรื่องโจรมาแต่งหน้าเปลี่ยน character ของตัวเองเพื่อไปปล้นร้านทองนะคะ แต่นอกเหนือจากประเด็นในข่าวมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือในบ้านเราเนี่ยมีช่างแต่งหน้าที่สามารถเปลี่ยนหน้าจากคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้แนบเนียนขนาดนี้เลยเหรอ เราไปทำความรู้จักกับช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์มือทองของไทยกันนะคะสองพี่น้อง Sister Makeup ครูจอยและครูโรส The Attitude ของเราสัปดาห์นี้ค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้บุกมาถึงสตูดิโอที่นี่เลยนะคะ Sister Makeup นะคะ สวัสดีครูโรสกับครูจอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณกวาง
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สองสีพี่น้อง
อือฮึ
คือบอกก่อนว่ากวางเนี่ยมีโอกาสได้เห็นครูโรสกับครูจอยเนี่ย
อือฮึ
จากข่าว <laughs> จากข่าวที่มีคนมาขอให้ช่วยแต่งหน้าเปลี่ยน character
อืม
บอกจะไปง้อแฟนสุดท้ายไปปล้นร้านทอง
ค่ะ
เห็นจากข่าวนี้ก่อนแต่ว่า
อือฮึ
สิ่งที่กวางสนใจลึกลงไปกว่านั้นก็คือเฮ้ยเป็นอาชีพ คือไม่ใช่แค่แต่งหน้าเพื่อความสวยงาม
อือฮึ
แต่เป็นการแต่งหน้า
อือฮึ
เอฟเฟกต์
เปลี่ยน character แต่งหน้าเอฟ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เฟกต์ด้วย ซึ่งมีข้อมูลว่า
อือฮึ
ทั้งครูโรสและครูจอยใช้เงินประมาณ
ประมาณห้าล้านก็ได้ค่ะ
ใช่ห้าล้านห้าล้าน
ห้าล้านห้า
ห้าล้านค่ะถ้าสมมติว่า
อะฮะ
ล้านบาท
เทียบเอาเอาเป็นว่าไม่รวมช้อปปิ้งแล้วกันนะคะไม่รวม
ค่ะ
อืม
ช้อปปิ้งเครื่องสำอางแล้วกัน
อือฮึ
แล้วก็เอ่อค่าเรียนค่ะ แล้วก็ค่ากินอยู่อาศัยอะค่ะ
อือฮึ
ประมาณเฉลี่ยคนละ เก้า เดือนนะคะ ก็จะประมาณนั้น
อือฮึ
เพราะว่าค่าเรียนตีไปเกินครึ่ง แล้วก็ค่าอยู่ด้วยค่ะก็ประมาณเกินครึ่งค่ะ
อ๋อค่ะ คือรวมทุกอย่างก็ประมาณ ห้าล้านสำหรับทั้งสองคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ เก้าเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ไปเรียนเนี่ย เราตั้งใจไปเรียนอะไรบ้างคะ
ตอนแรกเลยนะคะ รอบแรกเลย ตั้งใจไปเรียน beauty ก่อน
ค่ะ
พอไปเรียน beauty
เอาแต่เป็นอยู่แล้วนี่เรื่องแต่งสวยงาม
คือเราอยากรู้ว่าวัฒนธรรมของเขาอะ ของที่อเมริกาเนี่ยเป็นยังไง เอารู้ลึกๆจริงๆเลยของอเมริกา เราก็เลยไป เราเริ่มเรียน top ไฟว์ ของโลกนะคะเรา
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งคุณครูแอนดรูเขาแต่งแบบคิมคาร์เดเชียนเลดี้กาก้าอย่างเงี้ย คือเรา
ใช่
อ๋อ
อยากไป เราอยากไปดูตรงนั้นจริงๆนะคะเรา
ใช่เพราะว่าเวลา
ค่ะ
ก็ไปเรียน beauty
เหมือนเราดูดูรายการอะไรนะออสการ์อย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วเขาก็แบบเฮ้ยเดินพรมแดงเราทำไมเฮ้ยทำไมตรงนั้นมันฉ่ำตรงนี้เงาอยาก่ไปได้ตรงนั้นนะคะก็เลยถึงแม้กระทั่งตัวเองเป็น
ใช ค่ะ
beauty อยู่แล้ว แต่ก็ยังอยากไปได้เทคนิคจากพวกเอ่อคุณครูเหล่านั้นด้วย
อือฮึ
งั้นไปเรียนมา เก้า เดือนกับเงินที่ลงทุนไปเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้างคะ
อุ้ยได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวขอบอกคุณกวางก่อน ตอนแรกที่บอกว่าไปเรียน beauty ก่อน
ค่ะ
ไม่ได้คิดถึง Special Effect นะ
ค่ะ
แต่พอเราไปเรียนโรงเรียนนี้ปั๊บ เราเดินผ่านไป เฮ้ยทำไมมีหัวโล้น
อ๋อ
ห้องนี้ทำไมมีหนวด
ค่ะ
ห้องนี้ทำไมมีแผลอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเรียน
เออเออ ค่ะ
เราก็เลยลงเรียนต่อ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละด้วยความที่เราอยากรู้อันดับแรกเลยคือเราอยากรู้ว่าทำยังไงไม่เคยเห็น
เออ
ใช
ไม่เค่ยเห็นใน thai ที่ตอนที่ทำอะนะคะ
ค่ะ
มันเหมือนจริงมากเลยเราเดินแบบว่าเฮ้ยไอ้ขอจับแผลอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ย
เออเออ
มันดูเหมือนมันไม่ได้แต่งมันเหมือนมันเหมือนจริงนั่นแหละมันทำให้เราอยากรู้
อืม ว่าเขาทำยังไง
ก่อนเลยใช่แล้วก็เลยเรียน
ใช่ แต่ตอนแรก
อ๋อ
นั่นแหละ
ตั้งใจไปเรียนแค่ beauty นะคะ
อือ
เพราะ
ค่ะ
ฮึ
ว่าเราก็กะว่าเออประเทศเราคงจะยังไง beauty ก็ยังหากินได้อยู่
ใช่
แต่ว่า
ค่ะ
พอพอเลือกเป็นคนที่ไปเกาะกระจกห้องเขาตลอดเวลาค่ะคือเรียนห้องตัวเองเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
อืม
เดินสำรวจตามห้องเธอเรียนเป็นยังไง
ใช่
อ๋อ
หรออะไรเงี้ยค่ะ ไปเรียนรอบนั้นเงินหมดก่อน
อ๋อ
อืมก็ได้เรียนแค่ค่ะก็ได้เรียนแค่พวกแผลพวกอะไรกลับ
ค่ะก็เลยก็เลยเรียนแค่ พวกแผลแล้วก็
ค่ะ
มานะคะ
beauty แล้วก็กลับมาตั้งตัวอีกหนึ่งรอบค่ะ
อืม
แล้วก็หมายมั่นปั้นมือเลยว่าอีกหนึ่งรอบจะกลับไปเรียนจนจบ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเอาความรู้รอบแรกนั่นแหละค่ะมาหาเงิน หาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็เลยจองเพราะว่าโรงเรียนนี้จองค่อนข้างนานใช้ใช้เวลาแปดเดือนนะคะ กว่าจากวันจองจนวันที่ไปเรียนนะคะ
เพราะเป็นแบบโรงเรียนระดับ top เลยของโลกใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แต่รอบที่สองไปสลับกันค่ะเพราะว่ารอบนี้ไปยาวนานหกเดือนครูจอยไปก่อนครูรถก็ไป
อืม ค่ะ อ๋อ
ตาม
ค่ะ
ทีหลัง
ทีหลัง
คุยกันมาสักพักแล้วอยากเห็นฝีมือจากฮอลลีวูดที่ไปทุ่มเทเรียนมานะคะว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ครูโรสกับครูจอยพาไปหน่อยนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ
ได้เลย
อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวครูโรสนะคะจะสาธิตเรื่องของการแต่งหน้าเปลี่ยน
ค่ะ
character นะจากคนอายุประมาณเอ่อสามสิบให้เป็นอายุเท่าไหร่ดีคะวาง character ยังไงคะ
อายุประมาณเอ่อห้าสิบถ้าเปลี่ยนจริงๆก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายไปเลย
อ๋อเปลี่ยนเป็นผู้ชายเลย
เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนเป็นเป็นแบบหัวโล้น
ค่ะ
นะคะมีแผลด้วยยากุซ่าเลยไหมอ่านะ
<laughs> step แรกเราต้องทำยังไงคะครูโรส
โอเคมาหัวโล้นเราก็ต้องแบบต้องทำหัวโล้นกัน
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็โบแคปอะนะคะการ
เป็นเหมือนยาง
ใช่เป็นเหมือนยางทำหัวโล้นโดยเฉพาะ
อืมค่ะ
นะคะโอเค
อันนี้ที่เราเห็นในในหนังเนี่ยบางทีเขาทำเป็นพระใช่ไหมคะต้องแสดงเป็นพระก็จะใช้ใช้อันนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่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  ใช่ค่ะโอเคอะเอานิ้วออกเลยค่ะ
น่าจะสำคัญตรงรอยต่อไหมคะว่า
ถูกต้อง
จะต้องเนียนใช่ไหมคะ
ถูกต้องต้องเนียน
อันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ใช่แล้วหนึ่งชั่วโมงถ้าเนียนจริงๆต้องประมาณห้าชั่วโมง
ค่ะ
เราถึงเก็บรายละเอียดได้ดี
กาวก็ต้องเป็นกาว
กาวโดยเฉพาะเลยกาว Special Effect เพราะว่ามันจะต้องติดทน
กาวเฉพาะ จะมาใช้กาวตาช้าง
ก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
กาวตาช้างเอามาหยอดตาก็ไม่ได้
<laughs> แต่งเอฟเฟกต์ที่ยากที่สุดนี้จะเป็นอะไรคะ
ยากที่สุดเหรอ ก็ต้องเป็นพวก monster ค่ะ ที่เราจะต้องปั้นมาเอง เราต้อง create character ปั้นต้องใช้เวลานานนะคะ
อืม
ปั้นก็ เดือนสองเดือนกว่าจะได้หน้าหน้าหนึ่ง เพราะว่าเราต้องทำ skin texture ด้วย ผิวคนแบบ texture เป็นยังไง มีรอยอะไรอย่างเงี้ยต้องทำรูขุมขน
ค่ะ อย่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์เนี่ยเอ่อเราต้องมีใช้แบบคอมพิวเตอร์อะไรเข้ามาช่วยอะไรอีกไหมคะ
ถ้าเป็นวงการหนังฮอลลีวูดจริงๆต้องมี เพราะเราจะต้องดูแบบ
อืม
after เลยว่าเขาอะเปลี่ยนออกมาแล้วเขาจะเป็นยังไง ต้องให้แบบทุกคนมองเห็นภาพ
อันนี้คือเราทากาวเพื่อให้แบบเหมือนติดไปกับเนื้อก่อนใช่ไหมคะ
ติดไปก่อน ติดให้ติดก่อนแล้วเราค่อยมาทำให้ขอบมันเนียน ตอนนี้ก็กำลังทำสีนะคะ แล้วก็ทำอันนี้อันนี้ทำ skin สี skin ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าแก่
ค่ะ อันนี้ที่เห็นคือตาข้างหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ
อ่า ใช่ เริ่มตาตกแล้วใช่เริ่มตาตกแล้วใช
คนสูงอายุที่เริ่มตาตก เริ่มหย่อนใช่ไหมคะ เราใช้เทคนิคยังไงคะ
่ อันนี้ใช้ใช้ Zippo โอ เอช ก็คือแบบเป็นกาวที่นำเข้าจากอเมริกาเพราะว่ามันเป็น
เหมือนเป็นการดึงหนังตาเราลงมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ทำให้แบบว่าหนังตามันหนักทำให้เกิดการเหี่ยวย่น
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อ เนี่ยเวลาตาตกก็จะเป็นอย่างนี้เลยลืมตาไม่ค่อยขึ้นด้วย
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราต้องมีรอย
ต้องต้องเดี๋ยวเราต้องทำทำสี
อีกใช่ไหมคะ
skin ด้วย
ค่ะ
นะคะ
อันนี้มาได้ครึ่งทางยังคะคุณโรส
ครึ่งแล้วค่ะ ครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวรอรอรอ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเรามารอดูกันว่าจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ
โอเค
เชิญครูโรสค่ะ แต่งหน้าเอฟเฟกต์หรือการเปลี่ยน character เห็นบอกว่าต้องเรียนลึกถึงแบบเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรียนเกี่ยวกับ anatomy เกี่ยวกับโครงกระดูกก่อน
โครงสร้าง
ใช่ โครงกระดูกปั๊บเรียนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ถ้า you รู้กะโหลกบนหน้า you หรือรู้กล้ามเนื้อบนร่างกาย คุณจะแต่งหน้าได้ดี
คือบางทีอะค่ะเราเป็นครูแล้วค่ะเราก็อยากรู้ว่านักเรียนนะคะอยากได้อะไรจากคนที่เป็นครูอะค่ะเราเลยอยากจะไปรู้สึกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันก็เป็นการลดอีโก้เราของเราด้วยค่ะถ้าอยู่ thai อะนักเรียนเราก็เยอะแยะเขาก็อ่ะคุณครูจอยครูรถปราดเปรื่องเรื่อง beauty อยู่แล้ว
อืม
แล้วจะต้องไปเรียนทำไมอันนี้มันก็เป็นการลดอีโก้อย่างหนึ่งด้วยนะคะที่เราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนทำเหมือนน้ำแค่ครึ่งแก้วแล้วก็ไปเอาความรู้ใหม่
ขอกลับมาที่เรื่องของการเอิ่มแต่งหน้าเอฟเฟกต์หรือการเปลี่ยน character เห็นบอกว่าต้องเรียนลึกถึงแบบเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรียนเกี่ยวกับ Anatomy เรียนเกี่ยวกับโครงกระดูกก่อน
เออ โครงสร้าง
ใช่ โครงกระดูกปั๊บเรียนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ คุณครูไหมให้แง่คิดว่า ถ้า you รู้กะโหลกบนหน้า you หรือรู้กล้ามเนื้อบนร่างกาย คุณจะแต่งหน้าได้ดี คุณจะรู้ว่าตรงไหนคือจุดที่ลึก
อ๋อ
ตรงไหนคือ shading ตรงไหนคือไฮไลท์
ใช่
นะเราก็ต้องเรียนกล้ามเนื้อ
พวก anatomy ต่างๆ มันก็มาส่งผลต่อการ makeup สมมุติว่าเราทำแผลนะคะ แต่ละจุดแผลก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สมมุติว่าตรงเนี้ยเกิดแผลตรงเนี้ยลึก มันก็จะนิดเดียวเห็นกระดูกแต่ถ้าสมมติว่าเห็นเป็นท้องแขนผ่ามาปุ๊บจะเห็นชั้นไขมันเป็นก้อนๆ
อืม
มันขึ้น
อ๋อ
อืม
อยู่ที่ว่าแผลเหล่านั้นนะคะ มันอยู่ตรงไหนด้วย
มันก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนตอนที่ไปเรียนนะคะ คุณครูคุณครูที่ชื่อฟีเนลส์ค่ะที่ได้เจ็ดรางวัลออสการ์ วันนั้นครูจอยเรียนทำแผล แล้วแผลเราอ่ะคุณครูสอน paint แผลค่ะ แล้วเราก็เลือกแผลที่เป็นรอยมีดแทงตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ paint แบบโอ้โห สีสวยมาก แล้วเราก็ทำเลือดแหย่เข้าไปในแผลแล้วเลือดก็หยดเราก็ยืนรอครูมาตรวจ
มั่นใจมาก
ฮอลลีวูดมากคุณค
สุดยอด
<laughs>
รูเขาก็เดินมาค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าจอยแผลเธอสวยนะ เธอ paint สวยมาก แต่ถ้ามีดที่มันจะกระซวกเข้าไปขนาดเนี้ย เธอจะต้องแทงแรงขนาดไหน เราก็แค่อย่างนี้มันได้ไหม มันก็ไม่ได้ มันก็เหมือนแค่เป็นบาดต้องแบบชึกอย่างนี้เลย
อืม
แสดงว่าเลือดนั้นจะไม่ใช่แค่เลือดหยด ต้องเป็นเลือดที่กระเซ็นมาทางนี้
โอ้โห
เราก็ต้องมา
จริง
ละเอียดมาก
สาดเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคุณครูก็เดินมาอีก จอย เธอทำสวยมากเลยนะ แต่ถ้าแผลเธอเลือดไหลขนาดเนี้ย เธอจะยืนแบบ โอ๊ย ฉันเจ็บจังเลย ฉันเจ็บจังเลยเหรอ ไม่ เธอจะต้องจับแผลของเธอ แล้วเธอก็ โอ๊ย โอ๊ย ทุรนทุราย โอ๊ย โอ๊ย อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแผลตรงนั้นต้องมีรอยนิ้วมือที่
อือฮึ
โอ้
เปื้อนเลือด
โห
ของเธอด้วย เธอเข้าใจใช่ไหมที่สิ่งที่ฉันอธิบายให้เธอฟังว่าอยากแต่งหน้าให้ฮอลลีวูด เธอต้องคิดแบบฮอลลีวูด
แต่นอกจากเรื่องของการแต่งหน้าการคิดแบบฮอลลีวูดเนี่ยเห็นครูโรสบอกว่าคือตั้งแต่การแบบเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการของเขาด้วยเหรอคะคือยังไงคะ
ใช่เขามีวิธีการ คือที่เราไปเรียนเนี่ย เราไม่ได้เรียนแค่เกี่ยวกับการแต่งหน้า
ค่ะ
เราไปเรียนกับคนที่มีประสบการณ์ เราไปเรียนคนที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าเขาอะคิดอะไร
แต่ละคนนี่คือรางวัลออสการ์ทั้งนั้น
คือเราอยากจะเป็นเหมือนครูวีเนลอะค่ะ
อือฮึ
คือเราแบบเฮ้ยพอคุณครูเข้ามาเราเฮ้ยกรี๊ดครูออสการ์อะไรเงี้ย
ค่ะ
อือฮึ
เราก็ดูแม้กระทั่งเวลาเขาเดินฉากไปทางไหนแล้วก็อ้าวเป็นไงนะเขาก็ทักทายนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นไงอ่าตรงนี้เธอทำดีนะ ตรงนี้สวยนะ
อือฮึ
เรารู้สึกอบอุ่นใจเวลาที่เขาแวบมาคุยกับเราแค่เพียงสองวินาทีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็คงต้องทำแบบนี้กับนักเรียนเราแล้วแหละ
อ๋อ
ก็เดินไปทักทายนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ทำพยายามเป็นครูอย่างที่เราอยากจะได้ครูแบบนั้นนะคะ
เราชอบคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จ เราอยากประสบความสำเร็จ เราก็ต้องเอาตัวไปอยู่ใกล้คนประสบความสำเร็จ ก็ไปกินข้าวก็ไปเจอไมค์
ใช่
ก็แบบกำลังนั่งรอข้าวอยู่ก็แบบไมค์ can I ask you แบบอยากถามอะไรได้ไหมอะว่า you ชอบแต่งหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่ you เริ่มอาชีพนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาบอกว่า I ชอบตั้งแต่อายุสิบขวบ
โอ้โฮรู้ตัวเองเร็ว
ตั้งแต่อายุสิบ
ใช่
มาก
ใช่เขาบอกว่าตอนที่เขาอ่ะดูทีวีอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องราวของของของหนังเรื่องนั้น เขาดูว่าทำไมคนนี้มันหัวโล้นเนียนจังเลย
โอ้
ไอ้นี่แผลจริงหรือเปล่า
ตั้งแต่ สิบ ขวบ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเขาก็รู้สึก
เออ
crazy กับสิ่งนี้มาก จากนั้นเขาก็เดินเส้นทางนี้มาตลอด
ค่ะ
ตั้งแต่วัน
เขาไม่
อืม ๆ
นั้น
เขาไม่เขว เขาบอกเขาไม่เขวเลย
อืม
แล้วก็เนี่ยแหละเกือบสี่สิบปีแล้วที่เขา
ครูอายุ
อืมๆ
อยู่บน
ห้าสิบหกแล้วเนาะคุณครูไม้อายุห้าสิบหกแล้ว
อืมฮึ
ค่ะๆเราก็ครูพักลักจำเหมือนกัน
ใช่นี่แหละ
ก็แบบมีโอกาสเราก็ไปถามเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราเราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรทำไมเขา
ใช่ค่ะ
อืมๆ
ประสบความสำเร็จเออกว่า
ค่ะ
แต่ว่ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่ง่าย
ผ่านจนถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีแล้วคะที่เราเป็นคุณครูสอน
หก
ๆหกปี
ห้าหกปีได้ค่ะสอนมา
หกปี
อืม ๆ
ทะลุหนึ่งหมื่นคนแล้วค่ะนักเรียนของเราคุยกับครูรถตลอดว่าเนี่ยคนที่เป้าหมายชัดเจนนะบางทีมันก็คาบเกี่ยวกับคนขี้โม้นะนึกออกไหมเพราะว่าเขาจะแบบพูดถึงอนาคตในสิ่งที่เขาอยากเป็นก่อนแต่บางคนจะแบบเอ๊ะสองพี่น้องนี้โม้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้โม้แต่เราแค่เอาสิ่งที่เราเห็นในอนาคตมาพูดก่อนแค่นั้นเองเราอยากจะเป็นช่างแต่งหน้าฝั่ง
เออ ๆ อืมๆ อืมๆ ค่ะ
beauty หรือเอฟเฟกต์อะไรก็ตามค่ะที่ให้คนทั้งทวีปเอเชียค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะมีชื่อเสียงทางด้านนี้เลยค่ะเพราะว่า
อืม
อือฮึ
จากที่เราไปเรียนมาค่ะคือเพื่อนต่างๆมาจากทั่วโลกค่ะยอมรับเลยว่าเออคนไทยแต่งเก่งจริงนะคือ
อืม ๆ
เราก็สามารถเอาฝีมือของเราอะค่ะไปโชว์ให้กับเพื่อนต่างประเทศได้รู้แล้วก็ตอนที่ไปเรียนที่อเมริกาค่ะก็จะมีคลาสหนึ่งที่ครูจอยอะค่ะได้ไปสอนได้ไปจัดเวิร์กช็อปที่โรงเรียนคือเพื่อนของเราอะค่ะ
อือฮึ
รวมตัวกันเขาบอกว่าเราอะแต่งหน้าสวยแล้วก็แต่งหน้าเก่งคือไม่เคยเห็นเทคนิคแบบนี้มาก่อนเลยทำไมคนไทยทำไมถึงแต่งหน้าฉ่ำแต่งหน้าได้เงาขนาดนี้เขา
อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็เลยรวมตัวกันในกลุ่มห้องอะค่ะไปขอห้องที่โรงเรียนนะคะขอกับผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าขอให้จอยอะเพื่อนฉันน่ะเขาแต่งหน้าเก่งมากเลยขอห้องใช้ห้องได้ไหมแล้วให้เขาสอนพวกฉันอีกทีนึงค่ะ
อ๋อกลายเป็น
อืม
นักเรียนสอนนักเรียนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะเราก็เลย
ใช่ค่ะ
กันเอง
เป็นก็ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่
การเปิด
อ๋อ
นักเรียนได้สอนนักเรียนด้วยกันคุณครู
ใช่
คุณครูที่สอน beauty ก็มายืนดูนะคะแล้วเขาก็ถามว่าเอออันนี้เธอใช้แบบนี้แบบนี้เออมันดีอย่างนั้นอย่าง
อืม
เป็นเทคนิคอะไรคะที่เรา
นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราสอนเขาอะ
คือเขาเห็นแบบฝรั่งเขาแต่งหน้าสวยจริงแต่เขาบอกว่าคนไทยมันจะมีความ
ละเอียด
ความละเอียดความฉ่ำความเงา
อืม
อือฮึ
ซึ่งมันหาไม่ได้จากประเทศไหนค่ะเขาบอกแบบนี้เพื่อนๆเราหรือแม้กระทั่งมีเพื่อนกัมพูชาก็มีนะคะ
อือฮึอืม อืม
คนเกาหลีคนฝรั่งคนอเมริกาคนเม็กซิกันอย่างเงี้ยค่ะก็มา
อืม
ค่ะ
นั่งเรียนกันเต็มเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออการแต่งหน้าชาติไทยนี่ก็ไม่ได้แพ้
อืม
อืม
ใช่ใช่
ใครในโลกเพียงแต่ว่าเราแค่ต้องไปเอาวัตถุดิบหรือไปเอาวิธีการมาแค่นั้นเองอะค่ะ
เอาวิธีความคิดเอาวิธีการคิดของเขา
อืม
ใช่
มาแล้วก็เป้าหมายอีกเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งเลยก็แบบอยากให้ทุกคนได้รู้จัก Sister Makeup อ่าอยากฝากถึงคนที่มีฝันนะคะว่าถ้าเราฝันแล้วนะคะอย่าแค่ฝันลงมือทำเหอะนะคะทำทำให้จริงจังทำให้สุดนะคะอย่ายอมแพ้ไม่มีอะไรแพ้หรอกนอกจากตัวเรานะคะแล้วก็บางคนนะคะตอนที่ทำเนี่ยก็กลัวกลัวว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะแต่อยากจะบอกว่าเราทำไปทั้งๆที่กลัวนั่นแหละแล้วเราดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ
ทั้งครูโรสครูจอยมีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่น่าสนใจมาก ก็คือเคยเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้ง
คือหัวสมองอะค่ะคิดตลอดเวลาว่าจะต้องทำอะไรที่คนทั้งประเทศต้องรู้จักเราทั้งที่ยืนขายลูกชิ้นนะใช่
คิดตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเหรอว่าวันหนึ่งเราต้องมีชื่อเสียง
คือรู้ว่าตัวเองเป็นคนมีของตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ไม่รู้ว่าของอะไรนะขอบคุณแม่น้องแพรที่ส่งน้องแพรมาเรียนกับครูเพราะว่าเด็กอย่างน้องแพรไม่ใช่มีแค่คนเดียวค่ะแต่แม่อย่างน้องแพรมีน้อยมากคนที่จะกล้าให้ลูกเขายอมล้มได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบแล้วเขาก็ช่วยประคับประคองลูกของเขาบางทีอะค่ะมีคนวิพากษ์วิจารณ์นิดเดียวปุ๊บลูกหยุดเถอะเขาเลยจะอาจจะไม่โตสักทีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกล้าที่จะให้เขาได้รับความกระทบกระเทือนจิตใจบ้างนะเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ
อืม อืม แต่ถ้าย้อนกลับไปเลยนะคะ จริงๆทั้งครูโรสครูจอยมีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่น่าสนใจมากเพราะก่อนจะมาเป็นคุณครูสอนแต่งหน้า
อือฮึ ค่ะ
ก็คือเคยเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้ง คือเป็น
อือฮึ
ใช่
แม่ค้าขายของมาก่อน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วไปมีจุดพลิกผันในชีวิตยังไงคะ
อ่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
วันตอนตอนวันที่ขายลูกชิ้นเชื่อไหมว่าไม่คือหัวสมองอะค่ะคิดตลอดเวลาว่าจะต้องทำอะไรที่คนทั้งประเทศต้องรู้จักเราทั้งที่ยืนขายลูกชิ้นนะมองไปที่น้ำจิ้มเราน้ำจิ้มเราโคตรอร่อยเลยอะ
อืม
สงสัยเราจะดังเพราะอย่างนี้หรือเปล่าใช่ค่ะ
ดังเพราะน้ำจิ้มแต่ว่าคิดตั้งแต่เป็นเด็กแล้วล่ะคิดตั้งแต่เป็นเด็กแล้วแหละว่าวันหนึ่งเราต้องมีชื่อเสียง
ใช่
แปลว่าวันหนึ่งเราจะดัง แต่ไม่รู้
ใช่
คือคิด
ว่าดังเพราะอะไร
ไม่รู้ว่าดังเพราะอะไรคิด
คิดตลอดแต่ว่าอาจจะคิดเป็น
ทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้เคยคุยกันไหมคะ
คุยตลอดค่ะ
คุย เออเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีชื่อเสียงเวลาเรา
ใช่ค่ะ
อืม
สองคนทำอะไรมันก็ถึงเต็มที่ไม่ทำกักกัก่ทำอะไรให้คนเขารู้ทำ
ใช
ค่ะ
อะไรให้คนเขาเห็นในผลงานของเรา
คือรู้ว่าตัวเองเป็นคนมีของตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ไม่รู้ว่าของอะไรนะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาเป็นครูจอยครูรสในวันนี้ค่ะส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เป็นแม่ค้าเหมือนกันนะคะ
อืม ยังไงคะ
อือฮึ
เพราะว่าเราก็ต้องลดความอายอะค่ะนึกออกไหมเฮ้ยจบปริญญาตรีมาแต่อยู่ไป
อืม
อืม
ขายลูกชิ้นบางคนมาเรียกป้าป้าเอาลูกชิ้นให้หน่อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
เอาแล้วช่วงเปลี่ยนตอนนั้นที่ทำงานประจำอ่ะทำไมเราถึงเปลี่ยนมาเป็นแบบแม่ค้าขายลูกชิ้นล่ะ
ก็ครูรถทำงานครูรถทำงานประจำตอนนั้นเป็นเลขาวิศวกร
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนเย็นก็มาขายลูกชิ้น
อ๋อทำควบคู่กันไป
ใช่ ใช่แต่ครูจอ
ใช่คือเราอยาก
อืม
ยใช่
ขายตลอดเวลา
ค่ะแต่ครูจอยสอนเป็นสอนคณิตศาสตร์ค่ะไม่ได้สอนทุกวันเราก็จะเป็นตัวหลักในการขายลูกชิ้น
งานทำลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ครูรถก็จะมาช่วย
คุณรถไปขาย
ค่ะ
ที่
ค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อมีครั้งหนึ่งก็จะมีอาค่ะ ให้ไปช่วยขายรองเท้าอันตอนตอนช่วงที่จุดเปลี่ยนคือมันอยู่ตรง
อือฮึ
อืมอืม
ร้านรองเท้า
ตอนที่ขายรองเท้าแหละมันก็คือเวทีฝึก
ใช่
เวทีฝึกการแต่งหน้า
ยังไงคะ
ไม่มีลูกค้าใช่
ขายอยู่ห้าปีอยู่เนาะค่ะ
แต่งหน้าไปด้วยขายรองเท้าไปด้วย
ขายอยู่ห้าปี ใช่ก็แต่งหน้าก็แต่งสวยๆเลย
ใช่ค่ะ
แต่งหน้าตัวเอง
แต่งหน้าตัวเองเนี่ยแต่งหน้าสวยๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มชอบละ
เลย ชอบเลยคือแบบชอบเลยคือไปถึงปั๊บขายขายขายไม่มีลูกค้าก็เติมหน้า
ใช่ค่ะ เติมหน้า
เติมปั๊บสิบนาทีก็ถามจอยว่า
วิ่งไปขายคู่หนึ่งกลับมาหน้าฉันซีดหรือยัง
หน้าหน้าฉันซีดยังฉันไปคุยเมื่อกี้หน้าฉันซีดหรือยังจอยบอกซีดแล้วหล่อนต้องเติม
<laughs>
ยังมองไม่เห็นเลยอะว่าจะมาเป็นครูสอนแต่งหน้าตรงไหนคะ
อือฮึ
ก็ตอนนั้นก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมีความคิดอยู่ในหัวตลอดว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ แต่ถ้าเราจะมานั่งขายลูกชิ้นอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ทั้งคนทั้งประเทศไม่รู้จักเราแน่นอนเลยแล้วก็ถามตัวเองว่าเหลืออะไรที่เรารักจริง
อืม
ๆ แล้วเรารักเราชอบอะไร
อืม
ก็ตอบกันได้เลยว่าแต่งหน้า ก็เลยคิดว่าเออทำไมเราไม่ทำแบบทำสิ่งเนี้ยให้มันเป็นอาชีพค่ะ แล้วก็เลยเริ่มแต่งหน้าค่ะ
อืม
คือแต่งตั้งแต่หกโมงเลยนะ แต่งลบแต่งลบจนกว่าจะสวยค่ะ แล้วก็ถ่าย step by step เก็บรูปอะค่ะ แล้วก็ลองลงไปในพันทิปเลยลงค่ะ ตอนนั้นพอลงเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ก็อาจจะแบบสวนกระ
รูปตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รูปรูป before after ของเราเลยค่ะ แล้วก็ทำ how to ไปด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ก็ช่วงนั้นก็จะมีแบบ beauty blogger หน้าสวยใสมาเรานี่โอ้โหสองคนกระดำกระด่างอยู่ดีโผล่ปึ้งไปเลยแล้ว before after มันเห็นแบบต่างค่อนน่าจะชัดเจนนะคะ
อื ม
นั่นคือกี่ปีที่แล้วคะ
หกเจ็ดปีเนาะเจ็ด
เจ็ดปีที่แล้ว
อ๋อเจ็ดปีที่แล้วลง
ปีใช่ค่ะ
ใช่
ในกระทู้พันทิป
ใช
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
่
อืม
คนชื่นชอบ แล้วก็เลยขึ้นเป็นกระทู้แนะนำแล้วก็เหมือนคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
อืม
เขาก็เลยมี inbox มาถามว่าสอนแต่งหน้าไหม ตอนนั้นเลยโอ้โหดีใจมากนะคะ เราก็เลยบอกเรื่องราคาบอกอะไรไปเสร็จปุ๊บเขาก็เลยจองค่ะ จองมาเลยโทรมาหาเลยนะคะ จองหกคนนะคะก็โหดีใจเลยค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นช่วงที่บอกว่ากลับไปซื้อกลับไปขายของที่บ้านนะคะก็เก็บเงินได้ประมาณ
อือฮึ
สองหมื่นค่ะ เอาเงินนั้นอะไปทุ่มซื้อเครื่องสำอางหมดเลย
อืม
เพราะว่าเรามีแต่เครื่องสำอางที่แต่งของเรา แต่ไม่มีให้สำหรับคนหกคนที่เขาจองมาค่ะเอาเงินไป
อ๋อ
อืม
ซื้อทั้งหมดเลยแล้วก็
ลูกศิษย์หกคนแรก
ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่า
ต้อง
อืม
เขาบอกว่าพี่หนูอยู่กรุงเทพนะพี่มาสอนไหมตอนนั้นอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
ทุ่ม
ก็เลย
ค่ะ
อืม
ตกลงขับรถมาจากบุรีรัมย์เพื่อมากรุงเทพนะคะ ตอนนั้นประมาณห้าทุ่มกับเที่ยงคืนนะคะโทรศัพท์เข้าสายลึกลับ พี่คะเสียงน้องคนนั้นเลย
ค่ะ
อืม
เสียงน้องคนนั้นเลย คือเอ่อที่ที่เรียกไปบอกว่าจะเรียนแต่งหน้าค่ะพี่ เอ้ยเหลือแค่คนเดียวค่ะ
เอ้า
อือฮึ
ห้าคนนั้นเขาติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าพี่จะมาไหม
อ้าว ซึ่งตอนนั้นซื้ออุปกรณ์ไป
อืม
โอ้โหใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ใช่
ตังค์ที่เก็บไว้สองหมื่นใช่กะว่า
สองหมื่น
อืม
จะเอามาต่อยอดชีวิตเราอะค่ะ
อือฮึ
แล้วเหลือเงินไว้เติมน้ำมันกลับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็เลยตัดสินใจเอาวะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ก็ไป
ก็ต่อ
ก็ไปต่อ
ใช่นะคะ
ปรากฏว่าน้องเขาก็มา
น้องเขาก็มา พอน้องเขามาเสร็จเราก็สอน
อ๋อ
สอนน้องเขาเต็มที่เลย
ค่ะ
คนเดียวเนี่ยเราก็สอนเต็มที่เลย สวย สวยมาก
เออ
ค่ะ
ถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายรูปเสร็จเราก็ลง Facebook
อ๋อลงเฟซบุ๊กแล้วเหรอตอนนั้นก็
แล้ว ใช่
มี
มีแล้ว
ใช่
แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะเออ
มีแล้วมีแล้ว แล้วคน
เล่นใหม่ๆเลย
ๆเออ
ใช่ใหม่ๆเลย แล้วคนที่เขา cancel ไปเขาเห็น เขาก็กลับมา
อ้าวห้าคน
ใช่ ใช่ค่ะอีกวัน
ใช่ในวันต่อมา
ที่หายไป
วันถัดมา
ใช่
กลับมาทั้งห้าคนเลยไหมคะ
เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋
ในวันต่อมาเขา
ก็เลย
ออุ๊ยนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก
ใช่
ใช่ค่ะวันนั้นใช่วันนั้นรู้สึกว่าถ้าหันหัวรถกลับอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้
ที่เราไปต่อวันนั้นน่ะ เอ
ใช่เราจะ
นะคะ
อ
เราแบบบอกกันว่า เราต้องทำคนนี้ให้สวยที่สุด แล้วให้เขารู้สึกเสียดายจังที่เขาไม่ได้เรียน
ใช่
อืมอืม
เออ แล้วเราก็ทำแบบเต็มที่ สอนเต็มที่ ทำผมนั่นโน่นนี่
ค่ะ
คือนักเรียนมาคนเดียวนี่รุมสอนสองคนเลยนะคะตอน
เออ ใช่
เออเออ
นั้นน่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เพื่อนๆก็มากันหมดหลังจากนั้นเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ต่อๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
กัน
ใช่ นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
มันก็เริ่มจากนั้น
ใช่ก็เริ่มจากหนึ่งมาเป็นหกหกไปสิบสิบไปร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มเลย
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ฝากไปถึงน้องๆหรือหลายๆคนที่ดูรายการอยู่นะคะว่าเราจะค้นหาสิ่งที่เราชอบเจออะได้ยังไง
ค่ะ
เราต้องลงมือทำก่อน เรายังไม่รู้หรอกว่าเราชอบอะไร เราลองโอเค เรายังไม่เคยลองสิ่งเนี้ย ลองมันก่อน ลองทำหลายๆอย่าง บางคนไม่ได้เจอแจ็คพอตหรอกทำปุ๊บปั้งฉันชอบเลยมันไม่ใช่
อืม
ถ้าอยากประสบความสำเร็จมุ่งมั่นไม่พอต้องหมกมุ่นกับมัน
อืม
ใช่ มุ่งมั่นและหมกมุ่นมันทำให้เรา
ค่ะ
เราอยู่กับสิ่งนั้นได้นานอ่าฮะ
เหมือนที่เราเคยหมกมุ่นกับการแต่งหน้าตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงตีสามมา
ใช่ ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วนะคะ
ใช่หมกมุ่นเป็นคนที่ทำแล้วก็ต้องต้องแบบหมกมุ่นกับมันจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันถึงจะแบบสานต่อไปอ่าฮะบางคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ถามตัวเองว่าตัวเองพยายามมากพอหรือยัง
ใช่ค่ะแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะฝากว่าบางทีอะค่ะเสียงรอบข้างอะเราไปมัวแต่ฟังเสียงรอบข้างมากเกินไปจนลืมถามว่าหัวใจของตัวเองอะจริงๆแล้วชอบอะไรสมมุติอย่างอย่างเช่นสายอาชีพอย่างครูอะค่ะนักเรียนหลายคนจะมาบ่นว่าครูเนี่ยอยากแต่งหน้าชอบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาเรียนเพราะว่าญาติบอกว่าอย่างนั้นแม่บอกว่าอย่างนี้พ่อบอกว่าอย่างนั้นแต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออะไรไปฟังแต่คนอื่นจนไม่ได้ทำความฝันของตัวเองสักทีอะค่ะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อยากทำอะไรให้รีบลงมือทำมันความดื้อกับความเชื่อมันต่างกันนิดเดียวถ้าเราดื้อจนประสบความสำเร็จมันคือความเชื่อนะคะอย่างที่พี่ตูนบอกใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าดื้อแล้วอ่ะแล้วเราทำมันค้างๆอ่ะค้างๆคาๆไม่สำเร็จมันก็ยังคือแค่ความดื้อแค่นั้นเอง
เออ
จากวันที่มีเงินติดตัวแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มาจนสู่โรงเรียนสอนแต่งหน้าหลักล้าน ครูจอยกับครูโรสบอกกับเรานะคะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากเสี้ยวนาทีที่ตัดสินใจว่าเราจะลุยและเราจะเดินหน้าต่อ ทั้งหมดนี้มาจากความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และหมกมุ่นกับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักให้มากพอ และสำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำ นี่คือจุดเริ่มต้นความสำเร็จของ Sister Makeup นะคะ และนี่คือ The Attitude ของเราสัปดาห์นี้ ครูจอยและครูโรสค่ะ